เราจะมุก
พระเจ้าอัน ตรงบ่
จ้าไม่หลง เฮ็ดก็เกิดได้นี่นี่บ่ธรรมดาเด้นี่ แต่เก้าเฮ็ดปวกโอ้ยได้เทระกะตาหุ่นแหละแต่ว่ายายดวนบ่ได้กินน้ำหมูหรอกว่าบ่ท่านหมู <laughs> เปียกรวดเอาสินมาเอาเสื้อผ้ามาทายดอกทาย ว่า เป็นได บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเฮ็ดได้เบิด
มือนั่น
มือใด
มือนั่นตัวหน้า ครับลุงดาว
บ่
แล้วขอนหอดปลูกไว้
<laughs> แสดงว่า โอเคค่ะโอเค โอดขี้ข้านดอกพี่น้องแต่ว่าบ่เก่ง เฮ็ดเวียกบ่เก่ง
นี่ไงได้ก็เมา
นี่เนี่ยแต่ <laughs> เก่งเนี่ยจะความเบาหลายให้เบิ่ง นี่หวกตามฤดูฝนว่าเด้ โอ้ไปซื้อสุรสให้แม่เฮา สอนบ่เป็น <laughs> อิ้ว เราได้กินจ้ะ โอเคค่ะพี่น้องซ้ำนี่แหละค่ะซ้ำนี่ก็3 นาทีแล้วพี่น้อง เฮ็ดก็เกิดได้พี่น้อง
น้องเจ้าแถวนี้แหละมากิน
แม่นหวกตามฤดูฝนว่าเด้ โอ้ไปซื้อสุรสให้แม่เฮา เฮ็ดก็เกิดได้นี่นี่บ่ธรรมดาเด้นี่ แต่เก้าเฮ็ดปวกโอ้ยได้เทระกะตาหุ่นแหละแต่ว่ายายดวนบ่ได้กินน้ำหมูหรอกว่าบ่ท่านหมู <laughs> อิ๊ว แม่นบ่
หาทานให้ใจเสียเงินกินซื่อ
มันคือหยังบ่
ห้อยสิหูบ่มีหยัง
ก็ตัวมันเลย
บ่ได้ลุง มันอยู่หิมหิมนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่กันพี่นางมาได้กินพี่น้อง มกก็ได้ได้มกปลาเข็งมาพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ นี่แหละแกพี่น้องวิถีอีสานชาวบ้านหากินหวกตามฤดู <laughs> อิ๊ว แม่นบ่
หาทานให้ใจเสียเงินกินซื่อ
กันพี่นางมาได้กินพี่น้อง มกก็ได้ได้มกปลาเข็งมา
แสดง
เจ้าบ่เป็นเจ้าถิ่น
ขนาดเจ้าที่
นี่เขาเรียกว่าสอนได้พี่น้องเด้อสอนลูกออดจ้าฮะ
ไปได้บ้าน
ไม่เป็นหยัง
คือแนวนัวไม่อ่ะ
สุรสบ่ โอเคค่ะโอเค ฮะ
ไปได้บ้าน
ไม่เป็นหยัง
คือแนวนัวไม่อ่ะ
สุรสบ่ เราจะมุก
พระเจ้าอัน ตรงบ่
จ้าไม่หลงหวกตามฤดูวันว่าเด้ โอ้ไปซื้อซื้อรถให้แม่เฮา
บ่มีก็บ่
เห็นบ่จ้ะมันแดดซองพี่น้อง นี่ละ ว่าน่ะมันอยู่นั่น โอเคค่ะโอเค อ้ายกับพี่นางเพิ่นมาจัดการออกเลยบ่หกเลยหากินได้พี่นางเอาป่ามาปล่อยได้เด้พี่นาง บ่ได้กินดอกเจ้าวะ
กินดอกตัวข่อยสิมาพี่น้องข่อย
<laughs>
สิมาซื้อมันแหละ
แม่นบ่
หาทางให้เจ้าเสียเงินถิ่มซื่อ
เห็นบ่จ้ะมันแดดซองพี่น้อง นี่ละ ว่าน่ะมันอยู่นั่น พี่น้อง สอนบ่เป็น <laughs> ก็ได้กิน สอนบ่เป็น <laughs> ก็ได้กินมันอยู่น้ำเงานี่ พวน พี่น้องผู้สอน <laughs> ยายดวน
มันคือยังอยู่
ห้อยสิหูบ่มีไง
เป็นตัวมันเลย
บ่ได้ลุง มันอยู่หิมหิมนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ฮะ
ไปได้บ้าน
ไม่เป็นหยัง
คือเนื้อนัวไม่อ่ะ
สุรสบ่ ฮะ
ไปได้บ้าน
ไม่เป็นหยัง
คือเนื้อนัวไม่อ่ะ
สุรสบ่หวกตามฤดูวันว่าเด้ โอ้ไปซื้อสุรสให้แม่เฮา
บ่มีก็บ่ ซื้อมันแหละ
แม่นบ่
หาทางให้เจ้าเสียเงินถิ่มซื่อ
เฮ็ดก็เกิดได้นี่ นี่บ่ธรรมดาเด้นี่ แต่เก่าเฮ็ดปวกโอ้ยได้ทีละกะตาหุ่นแหละแต่ว่ายายดวนบ่ได้กินน้ำหมูหรอกว่าบ่ทันหมู
น้องเจ้าแถวนี้แหละมากิน
แม่น อ้ายกับพี่นางเพิ่นมาจัดการออกเลยบ่หกเลยหากินได้พี่นางเอาป่ามาปล่อยได้เด้พี่นาง บ่ได้กินดอกเจ้าวะ
กินดอกตัวข่อยสิมาพี่น้อง
มันคือยังอยู่
ห้อยสิหูบ่มีไง
เป็นตัวมันเลย
บ่ได้ลุง มันอยู่หิมหิมนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่อ้ายกับพี่นางเพิ่นมาจัดการออกเลยบ่หกเลยหากินได้พี่นางเอาป่ามาปล่อยได้เด้พี่นาง บ่ได้กินดอกเจ้าวะ
กินดอกตัวข่อยสิมาพี่น้อง
คนไทยเขาเอิ้นลูกอ่อนแหละแต่ว่าบ้านยายดวนเอิ้นฮวกพี่น้อง <laughs> ฮวก ว่า แต่กี่หกเด้พี่น้องมีหอดหญ้าปองเพิ่นใด สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องหาอยากหากินพี่น้องหาอยากหากิน สอนฮวกพี่น้องสอนฮวก กันพี่นางมาได้กินพี่น้อง มกก็ได้มกปลาเข็งมาก พี่น้อง อ้อยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่เอ้ยพี่น้องฮวกน้อยพี่น้องตัวอ้อเห็นบ่ตาเหลี่ยมๆใสๆนี่พี่น้องจ้านี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่เห็นบ่ใสๆนี่ มันกันพี่นางมาได้กินพี่น้อง มกก็ได้มกปลาเข็งมากพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ นี่แหละแกพี่น้องวิถีอีสานชาวบ้านหากินฮวกตามฤดู <laughs> ทำได้ตัว เฮ็ดก็เกิดได้นี่นี่บ่ธรรมดาเด้นี่ แต่เก่าเฮ็ดปวกโอ้ยได้เทละกะตาหุ่นแหละแต่ว่ายายดวนบ่ได้กินน้ำหมูหรอกว่าบ่ทันหมู <laughs> พี่น้อง นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นได้บ้านพี่น้องมีคือบ้านยายดวนบ่ สอนฮวกสอนลูกออดแหละพี่น้องเห็นบ่จ้ะมันแดดซองพี่น้อง นี่ละ ว่าน่ะมันอยู่นั่น สอนบ่เป็น <laughs> อิ้ว ก็ได้กิน พี่น้อง เปียกรวดเอาสินมาเอาเสื้อผ้ามาทายดอกทาย ว่า เป็นได ว่าธรรมดาเด้พี่น้องเฮ็ดได้เบิดพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ นี่แหละแกพี่น้องวิถีอีสานชาวบ้านหากินฮวกตามฤดู <laughs> บ่ขี้ข้านดอกพี่น้องแต่ว่าบ่เก่ง เฮ็ดเวียกบ่เก่ง
เนี่ยได้ก็เมา
นี่เนี่ยแต่ <laughs> เก่งเนี่ยจะความเบาหลายไอ้เบิ่ง นี่
ว่าซื้อมันแหละ
แม่นบ่
หาทางให้ใจเสียเงินถิ่นซื่อ
นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นได้บ้านพี่น้องมีคือบ้านยายดวนบ่ สอนฮวกสอนลูกออดแหละพี่น้องพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ นี่แหละแกพี่น้องวิถีอีสานชาวบ้านหากินฮวกตามฤดู
แสดงว่าม่วนนี่มัน
เจ้าบ่เป็นเจ้าถิ่นเด้อ
ขนาดเจ้าที่ยังบ่เฮาหวะ
นี่เขาเรียกว่าสอนได้พี่น้องเด้อสอนลูกออดจ้า
ว่าซื้อมันแหละ
แม่นบ่
หาทางให้ใจเสียเงินถิ่นซื่อ
อ้ายกับพี่นางเพิ่นมาจัดการออกเลยบ่หกเลย หากินได้พี่นางเอาปลามาปล่อยได้เด้พี่นาง
บ่
บ่ได้กินดอกเจ้าวะ
กินดอกตัวข่อยสิมาพี่น้อง
สอนบ่เป็น <laughs> อิ้ว ก็ได้กิน
มื้อนั้น
มื้อใด
มื้อนั้นข่อยมา ลุงดาว
บ่